ภาคเหนือเผชิญฝนตกหนักกรุงเทพมีโอกาสฝนฟ้าคะนอง 40% วันนี้ 9 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าภาคเหนือจะเผชิญกับฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะ 7 จังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และตากสาเหตุมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุม ด้านตะวันตกของภาคเหนือและประเทศเมียนมาขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลมีโอกาสฝนฟ้าคะนองถึง 40% แต่ที่น่ากังวลคือฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่หนอ น้ำท่วมขังประชาชนควรระวังอันตราย และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนเกษตรกรควรติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และมีมาตรการป้องกันความเสียหาย ต่อผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้ภาคใต้ก็มีโอกาสฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตรชาวเรือควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแต่ที่น่าสนใจคืออากาศในภาคต่างๆของประเทศ ซึ่งมีความ แตกต่างกันอย่างชัดเจน ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 23 องศาเซลเซียสสูงสุด 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9 ถึง 13 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13 ถึง 17 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32 ถึง 33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส สูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32 ถึง 33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตร ในบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส แล้วแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนี้จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราแบบไหน คุณคิดว่าการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นนั้น ควรทำอย่างไร มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ